มันก็ต้องปรับบารมีให้เข้ากับสรรพสัตว์ต้องลดบารมีต้องโหลดบารมี ปรับมันเข้ากับสรรพสัตว์ ให้มันไปด้วยกันกับสรรพสัตว์ได้นี่จะโปรดมันได้
มันจะหมดไปได้
อย่างนั้นก็ไม่ต้องโปรดหาอะไรกันละก็มีแต่ตัวเองตอนนี้ ก็มีแต่ตัวเองก็ได้แต่ตัวเอง ไม่ต้องโปรดหาอะไรกันแล้ว ไปงั้น ต้องไปด้วยกันไปด้วยกัน ต่อให้คุณมีบารมีก็ตามทีแต่คุณปรับเข้ากับเนื้อหาท่านไม่ได้แบบ เสถียรก็ลำบาก ลำบากกว่าท่าน จะกลายเป็นอุปสรรค ไม่ต้องพูดถึงสรรพสัตว์ทั่วไปเลย ก็เลยเวลาลงมาก็ต้องปรับบารมีมากี่เปอร์เซ็นต์ ต้องจัดบารมีมากี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์
โหลด
จึงจะรองรับกันได้ถูไถกันไปสูสีกันไป
เพราะลงมาถึง10 ถึง 10%
ถ้ายิ่งอารมณ์มาเยอะมันกรรมยิ่งตีกลับสรรพสัตว์แรง กรรมยิ่งตีกลับแรงถ้าพูดง่ายๆ ตีกลับทุกความรู้สึกในคิดจิตอารมณ์ตีกลับหมดเลย ตีกลับแรงเป็นเรื่องเป็นราว มันจะกลายเป็นว่าบารมีเบียดเบียนสรรพสัตว์ใช่
จากเพราะว่าหลานลูกหลานที่อยู่ใกล้
จะโดนหนักหน่อย ไอ้ลูกหลานที่อยู่ใกล้เนี่ยคือพูดง่ายๆเหมือนใกล้ไฟอ่ะ เหมือนใกล้ไฟอ่ะ
นิดนึงก็ร้อนตลอด
ถ้าไม่ระวังก็ลำบากหน่อยเหมือนใกล้ไฟ
ร้อนตลอด เอ๊ะนิดนึงก็ร้อนตลอด
หลวงพ่อจำเนียรบอกอาจารย์ปอ เราอยู่ไกลๆท่านไว้ดีแล้ว เราอยู่ห่างๆท่านไว้ดีแล้ว
ไปไกลอยู่ช่วงนึง ไปไกลอยู่ช่วงนึง
นี่ก็ย้อนกลับมาแล้ว พาโปรดไปก็ตามนั้น
ทุกครั้งทุกคืน ไม่มีใครที่เราวางได้ คนแก่เขาไม่มาเปลี่ยน เปลี่ยนมา
คือภพภูมิเนี่ยไวกับท่านไว <coughs> มันจะช้ามนุษย์แต่มันก็มนุษย์มันหยาบนะ แต่มนุษย์มีที่วาสนาก็ตามได้รวดเร็ว
ค่ะ
ไม่ต่างอะไรกับภพภูมิเท่าไหร่ แต่ในส่วนไหนที่มันใช้กรรมใช้เวรเกี่ยวกับเรื่องทิฏฐิมานะมานะทิฏฐิอะไรอย่างเงี้ย มานะในธรรมคือปฏิเสธคุณรัตนตรัยปฏิเสธพุทธะปฏิเสธอาหารปฏิเสธไปทำก่อนในพวกนี้มันจะมาเอาอย่างเดียว แล้วฟังเรื่องไม่เอามันฟังไม่ได้มันจะเอา <coughs> มันต้องมาเอากับการที่มันเคยปฏิเสธมาเมื่อใช้กรรมอีกฝั่งหนึ่งมาเอาคุณรัตนตรัยเอาพระไตรปิฎกเอาคัมภีร์เอาใบลานเอาศีลธรรมเอาพุทธวจนะเอาพุทธพจน์เอาท่านก็ไม่ได้เอาแต่มันดันเอาไม่เอา และพวกนี้พอฟังเรื่องไม่เอามันจะฟังไม่ค่อยได้ <laughs> เพราะมันกำลังใช้กรรมมัน จะลำบากหน่อยพวกนี้ แต่พวกไหนที่มันหมดกรรมตรงนั้นแล้วมาฟังปั๊บมันก็โอเคก็ได้บทสรุป วันนี้ท่านไม่รีบ <laughs> ท่านไม่รีบ <laughs> รีบมันจะรีบไปไหน
ก็หนาว
ก็มันก็สังสารวัฏอยู่แล้วตลอดเวลามันจะรีบไปไหน <coughs> ต่อให้อรหันต์ก็อยู่แล้วไปไหน
ค่ะ
อรหันต์ก็ยังท่ามกลางสังสารวัฏอยู่ไปไหน จะรีบไปไหน
เกิดช่วยดับช่วยโกรธช่วยนี่มันไม่ต้องรีบนะพ่อนะ
แต่มันฉับพลันหน่อย
อืม
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยฉับพลันในการตรัสรู้ช่วย <coughs> แต่ไม่ใช่รีบไปข้างหน้า
ค่ะ
จากไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันฉับพลันเรื่อยๆจากไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยมันฉับพลันเรื่อยๆหน่อย ฉับพลันเรื่อยๆหน่อยรวดเร็วฉับพลันเรื่อยๆหน่อย เนื้อภาพของการจบตัวจบช่วยกันมันจะได้ตามนั้นไปด้วย รวดเร็วตามนั้นไปด้วย ให้มันฉับพลันไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาให้ฉับพลันรวดเร็ว ก็อยู่เรื่อยๆฉับพลันกันอยู่เรื่อยๆไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ไม่เกี่ยวมันทั้งเกี่ยวทั้งไม่เกี่ยวเนี่ยมันฉับพลันเรื่อยๆไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่เนี่ยมันฉับพลันเรื่อยๆหน่อย ในการจบตัวจบช่วยตรัสรู้ช่วย เดี๋ยวมันจะกลายเป็น อนุภาพที่เข้มข้นเอง ไอ้ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่กับไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเนี่ยมันไปด้วยกันนะ เพราะมันจะซอฟกันไป ไม่มันก็จะไม่ใช่การเอาไม่
không rồi nó sẽ không phải chỉ không
คลาย มันไปด้วยกัน
đi cùng
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นคลายทิ้งคลาย
rồi nó sẽ không thành dài
ให้คลาย ทิ้งคลายเนี่ยมันก็จะกลายเป็นคลายช่วยหลุดช่วย
dài tà vào dài tà sẽ thành dài tà
คลายช่วยหลุดช่วย
dài tà đi.